ออกลุ่มหนึ่งว่าประตูนี่โอ้ไกลแล้วเอาเขาชูชะจะพ้นเอ้ยเอ้ยเออยังนะ
แตกแล้วทั้งนั้นหักแล้ว
ยังอันนั้น หูหักเลย
โอ้บาทนี่
หูรุดจับ
ไปเอิด เพื่อนมาทิพ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพ่อน้องเปลวอยู่อ่าที่ดินแปลงใหม่เนาะของทางสาวแตวนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าพุ่นละเนาะบ่เชื่องก็หากะมาแต่ อ่าผูกคอต่อแขนเนาะแสดงความยินดีกับทางบ้านน้องสมโอแล้วก็ขึ้นมาพี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเปิดภาพมาโดดป้อเห็นเสาเนาะสี่ทรงรูปซาบลาบอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าสิบห้าต้น อ่าทางโบเตียงทอง อ่าเซอร์ไพรส์เมื่อคืนนี่พี่น้องเนาะ เอาเป็นว่า อ่าที่ดินพื้นไม้นี่น้ำตา อ่าร่วงแบบเต็มเบิดเลยนะแถวนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเซอร์ไพรส์เรา แต่มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะเมื่อวานนี้กับพี่น้องมาแบบเซอร์ไพรส์ อ้าวก็ถือว่าเอาเสื้อในนามบุญอ่าโชคชะตาก็ถึงวันเวลา อ่ามาฮอดทางเราแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ เออเอาก็นี่แหละพี่น้องมาเยี่ยมมายามอัปเดตเบิ่งน้ำกันอีกมื้อหนึงมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย อืมนะ ตอนนี้ก็ อ่าเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้อย่างมืดในเด้อนี่สบายดีโซเฟอร์
สบายดี
ป้ามื้อนี้ออกแรงงานเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมอันนี้ก่อนอื่นพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เชียงขอแนะนำตัวก่อน อ่าทางบ่าวเพิ่นนี่เป็นคนบ้านเดียวกันกับบ่เชียงนี่แต่ว่าเป็นคนละกลุ่ม เนาะ
แม่น
อ่าคนละหน่วยคันสิว่ากับเราอยู่โซนใต้พุ่น แล้วบัดนี้อัน อ่ะให้เราเล่าเองดีกว่าเนาะมันจังสิอันนี้อยากจังสิเข้าไปหาอัน ทางสาวแตว
โดย
เนาะ เด้อๆอ่ะชื่อแนวใดเจ้าน่ะ
ข้อยชื่อไล
ชื่อใดบ่
โดย
อืมเด้อๆอ่าอายุจักปีแล้วเจ้า
อายุสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเอ้าปีเดียวซ้ำกันกับบ่เสียงนี่นี่เนาะ
โดย โดย
เขารุ่นเดียวกันนี่นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
เออเดี๋ยวอัน เกิดปียัง
พันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบ่หรือเก้าสิบสี่นี่แหละข้อยก็ลืม
เอาคนสามสิบเอ็ดนี่ก็ต้องสามเก้าสิบสาม
เก้าสิบสามบ่
นี่เก้าสิบสามกันปีเดียวกัน
พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ข้อยเกิด
เออสิบสี่ก็ยังบ่ฮอดปานใดสามสิบ เดือนยังจะเกิด
ข้อยเกิดเดือนเดือนห้า
เกิดเดือนห้า
โดย
โอ้บ่เสียงเกิดเดือน เดือนเจ็ดมาวันที่เจ็ดเออเดือนแปดเนาะ
เลย
เออโดยโดยเอาบัดนี้อันเป็นนี่ได้คือได้มาอยู่บ้านดงมักยางเอา
แล้วลงกรุงเทพกรุงไทยนะแล้วก็ ไปพ้อกับเมียอยู่ไทย <laughs>
แพ้อันแบบผู้สาวจังซี่บ่
แม่น
โอ้ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยซั่นบ่
โดย
จักแต่จักปีแล้ว
มาอยู่นี่บ่ สิบปลายปีแล้วเดะ
สิบปลายปี
โดย
อ๋อ เออๆแล้วไปคบฮักแพงกันนั่นกับมันคนในบ้านนี่อยู่กรุงเทพเนาะ
แม่น
อืม เออเป็นเคยบ้านโคกใหญ่เนาะมีคนเดียวเด้นี่เนาะ
สองนะ
เอาสองบ่
ม
มีไผแน่น่ะคนหนึ่ง
ี ผู้ชื่อ ผู้ชื่อนวลกับผู้หนึ่ง คุ้มแถวคุ้มไอ้หนองคำป้อมนี่นะเขาว่าข้อยก็บ่ฮู้มาฮู้จักกันอยู่พี่แหละคนบ้านเดียวกันก็
เออ
ของแนวบ้านเรามันใหญ่เนาะ มันบ่ฮู้ เด้เฮือนเราก็กำลังเฮ็ด
หลังนั้นบ่
แม่น
โอ้ติดวัดไหนเนาะ
เลย
โอ้มีสองคนแล้วคนบ้านเฮามาอยู่นี่เนาะ
มีสองคน
โอ้โดยโดยโดย
แต่ว่าบ่าวนวลเพิ่นยังอยู่กรุงเทพอยู่
อืม
ยังบ่ทันมา มาฮู้จักกันอยู่พี่คือกันเดะ
โดยโดย มาฮู้กันอยู่พี่เนาะ
แม่น
อันราคาอันโทษเด้อค่าดองนี่เท่าไรอยู่บ้านพี่นะคือกันกับบ้านเฮาอยู่บ่
ก็ คือกันนะ
เท่าไรนะ
ซาวล้านสิบห้าล้านแล้วก็แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเว้าคอกันน่ะนะผู้คือผู้มีก็ เขาก็ สิบซาวสามสิบล้านคือกันนั่นแหละถือผู้มีฐานะ
อันทางว่าวได้ใช่เท่าไรใช่เจ้านะ
ข้อยสิบห้าล้านข้อย <laughs>
สิมา <laughs> มีอย่างแน่
แล้วก็คำสองสลึง
โอ้คำสองเสือดึง
เลย
โอ้มันก็หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีเลยเด้
เออ
แต่ซุ ซุมื้อนี้ย้านบ่ได้
อื
ถอก
ม
ถอกสิบล้านบ่
ถอกสิบล้านยังค้างไว้อยู่บ่นี่
ยังยังค้างนะ
ยังค้างไว้ห้าล้านเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้เว้าเรื่องค่าดองได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เออเอาเอาก็ถือว่า อยู่นำกันสิบกว่าปีแล้วเนาะ
โดย
อันได้ลูกนำกันจักคน
สอง
ลูกสองแล้ว
โดย
ผู้หญิงบ่ผู้ชายลูกสองคน
ผู้กกผู้ชายลูกผู้ที่สองนะผู้หญิง
อืม
หญิงชาย
หญิงชายสลับกันเนาะ
โดย
ลูกคนก็จักปีแล้วลูกจะ
สิบเอ็ด
โอ้ สิบเอ็ดปีเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องแซงบ่เสียงเลยนี่เนาะ
เจ้าได้ใช่
อ่าพอน้องเปลวนี่ลูกคนกกนี่แปดปี
อ๋อ
อ่าก็ได้แปด
โอ้ขนาดลูกคนที่สองเขาก็ยังกลัวแล้วเนาะ
เออ
เก้าแล้วลูกคนที่
บ่ โอ้ที่แท้นี่บ่ โอ
<laughs> โอ้
้
มันจึงทันใช้งานเลย
เอาแบบนี้เลยนี่เนาะ
<laughs> แม่นเอาในนี่แล้วมันจึงทันใช้งาน
คันเชียวกะให้มันเจ็บทีเดียวเลยซะเนาะ
เลย
แล้วจังหยุดเนาะ อืมเอาเอาบัดนี้ก็ได้มาพบมาเจอพี่น้องคนบ้านเดียวกันแล้วก็ทั้งทีมงานอ่าทีมงานกับคนบ้านเดียวกันนี่บัดนี้หนึ่งมาก็เป็นหมู่อีกบัดนี้
อ่า แม่น
แล้วเจ้าก็เป็นญาติกันกับทางบ่ยาวด้วยเนาะ
โดย
เป็นญาติกับบ่ยาวแล้วก็ทางบ่บุญบ้านป้านี่แหละ
แม่น
อืมโดยโดยอ่ะบัดนี้อันนี้ได้นี่คือเห็นกระถางน้ำกระถางในมา
อันเขาบ่าวตูนกับบ่าวยาวเพิ่นโทรหามื้อเช้านี่เพิ่นว่า ว่างบ่เพิ่นว่ามาแก้น้ำให้แหน่เพิ่นว่า
อ
เพิ่นื
ม
ขอเหือขอแห้งเพิ่นว่า บ่บ่มีรถแก้น้ำเพิ่นมันเข้าไปเอาอยู่ป่าพุ่นเด้
เจ้าว่าอยู่หนองมองอันทานบ่
อยู่หนองอยู่หนอง แม่นยองหม้องถ่านนะ
โอ้ไข่อยู่ได้หั่นกะเนาะ
โดย ก็เลยเพิ่นก็ได้โทรหาข้อย พอดีข้อยก็ว่างพอดีก็เลย เข้ามาแก้ให้ที่แรก เขาว่าเตียงเพิ่นเว้าไว้แต่วานนี้แล้วรถนี่ข้อยจอดไว้อยู่เรือนพู้นแต่เขาว่าเตียงเพิ่นก็ยังบ่ทันมา
อืม คือว่าเมื่อวานก็กันแก้เสามาให้ซะบ่
แม่นเมื่อวานนี้ก็แก้เสาโดย
รถเจ้านี้เนาะ เออเอาอันแกอันน้ำแกในมานี่อัน เพิ่นก็อันนี้นะบ่เพิ่นจ้างบ่คือจังไดนี่
ก็ บ่าวตูนเพิ่นก็ถามอยู่ ข้อยก็ว่า ใส่น้ำมูกน้ำมันให้น่ะก็ย่าแหล้วเขาว่า
อืม เอออันนี้เว้าเรื่องจิตใจเดี๋ยวจังว่ากันตัวนี้เนาะ
แม่น โดย
อืมกันสิเว้าว่าจ้างแล้วมันก็จักในใดเนาะคนบ้านเดียวกันเนาะ
แม่น โดยโดยโดย
อ่าเพิ่นมาสร้างน้ำบ่
แม่นมาช่างน้ำ
โอ้
ใช่ละบ่าวเขาว่าตูนไปใช่ละ
อืม พอแล้วเพิ่นคุยเวียกเพิ่นอยู่ มีแต่ว่าไปตักรถได้ปะ
เดี๋ยวเอารถเอาเตียงออกก่อนนะ
อ๋อ โดยโดยเอาเดี๋ยวเจ้ายังไปบอกเพิ่นก็ได้
นะ
แล้วว่าเพิ่นอันนั้นอยู่ว่าเพิ่นถ่ายคลิปบ่อันขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อ เออเอาอันนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะนี่สมุน สบายดีดุ โอ้นี่ยังเตรียมไปตักน้ำบ่นี่
โดย
อ๋อใส่เบิ่งฮะ อืม อืมอืมอืม โอเคได้นี่เนาะ ฮะเดี๋ยวไปเบิ่งอ่าตักน้ำตักไม้เนาะ ฮะโชเฟอร์เขาสาวเนาะอ่าเดี๋ยวไป ตักน้ำพี่น้องเลย อ่าเบิ่งน้ำกันเนาะพอดีมีงานใหญ่ อ่าทางบตูนเขาเพิ่นเจาะน้ำเจาะในให้โอ้แตกตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่ อ่าจักได้จักเม็ดแล้วนี่พี่น้องเลย อู้อ่ะเดี๋ยวไปน้ำกัน ยังไม่เนาะรถไถจะบ่นี่กะ
แม่น
โอ้ อ๋อเสียงนิ่มแท้นี่เนาะ
อาจจะได้ สองปีปลาย
อ๋อซื้อได้สองปีปลายแล้ว อ๋อเด้อเด้อเอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อ่ามาเด้อ ไปแก้น้ำพี่น้องเนาะ อืมเอาบิดอยู่แล้ว เอ็ด โอ้ย โอ้สัตว์แล้วนี่ เอาอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอ้เสาเหรอ โอ้ยเฮ็ดบิดอยู่เจ้าก็เฮ็ดตั้งจะเฮ็ด มุ้ยขึ้นไปชื่อเท่บิดอยู่
ลองมึงไง
โอ้สมาชิกเนาะนี่ จับดีๆเด้อลูกเด้อ
โดย
จับดีๆเด้อ อืม ไปทางเสาพลเนาะ โอ้ หมดแล้วนี่ เอาทั้งสาวพลสบายดีเด้อ เต็มที่มื้อนี้กันเนาะ โอ้วานนี่ก็อันนี้อยู่ เอาขอนั่งรถอีกแต๊กๆเลยโอ้ยใช่ โอ้ โห เอาประธานมามา
โอ้ยสบายดี
มาขึ้นมา
ไม่เอาคืนก็ไม่ได้
ไปไป
บอกเออ
โอ้
ไอ้หรอกมีหลายอยู่หลายคนจัก
ทักอยู่
เบิ่งได้ยันตก
นี่นั่นแหละเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุ้มหรอก
รถได้บ่เสียงเลย เออ
ระวังให้ดีจับดีๆดูเด้อ
โดย
เออเอาเอาเอาโอ้รถนี่เพิ่นแห้งได้รถไถเพิ่นนี่ อ่า
นาก็มีไม่เอาแล้ว ไม่เอาปืนเนี่ย ลืม
เอาใช่ผมมาขึ้นบ่ประธาน
หาย่างเอาย่างเอา
โอ้ย
ย่างออกกำลังกายนี่
ออกกำลังกายบ่
ได้แล้วมื้อเช้านี่ย่างที่ฤดูใด
มื้อเช้านี่ก็ลองแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้ได้จักรอบแล้วมื้อนี้นะ
หากก็ได้ สองรอบ
สองรอบ
แม่น
อืมอ่ะใส่ขอติดไม้เนี่ย
สองรอบแล้ว สามรอบนี่แหละนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ไปย่างน้ำบ่น้ำเขาอันเพิ่นได้จักเม็ดแล้วน้ำ
ไป อ่าเห็นบ่ยาวถามเมื่อกี้นี่ก็ว่าหาก็ได้หกเจ็ดเมตร
หกเจ็ดเม็ด
แม่น
โอ้มา
ยังอีกยังอีกหลายอยู่บ่เสียงไง
มาแต่เช้าแต่บ่ประธาน
เพิ่นมาฮอดก็เก้าโมงครึ่งแล้วนะเก้าโมงสิบโมงเลย มื้อเช้านี่
อื
มันก็เลยเพื่อเอาน้ำเอาในน้ำแน่หั่นนะ
ม
ก็เลย
ใช้เวลานี่แหละเนาะ
แม่นใช้เวลาหน่อยหน่อยนึง
แต่ว่าเต็มที่บ้านนี่นั่นสามสิบหกเมตรไปได้
สามสิบหกเมตรขึ้น
น้ำน่ะสิได้แห้ง
เออ
ทั้งยินทั้งสาวฝนบ่หรอก
อ่าอ่าอ่า
นี่ผู้ผู้ที่ว่าเรายืนอยู่นี่แหละ
โดย
น้ำก๊อกน้ำที่ว่าท่ออยู่เฮือนเรามันเสียนั่นแล้วว่าแห้งน้ำนะ
อืม
น้ำน่ะไหลแห้ง
โดย ก็สิ อยู่หม้องหันก็คงสิ น้ำลายอยู่แล้ววะเพราะว่าเรายามอยู่ได้บ่เสียมีหมองนี่แหละสุดแล้วเราอะ
อืม เออ
ข้างมุมที่ว่าทางชาวจ้อยเราอยากได้นั่นมีแต่บ่แห้งเรา
อืม
กับผู้ดีแต่ว่าเหมาะเจาะเลยตรงที่ ใกล้ๆลักเลนผู้ดี
อื
อ่าอยู่มุมนั่นน่ะก็ได้
ม
คักอยู่ก็จังหวะน่ะ
บ่อยู่หันก็เหมาะแล้ว
เนาะ
บ่เนื้อที่เรากว้างอยู่
แม่น
ไอ้อีดอกอยู่หันกะคัก
แอบแอบแอบไว้ทางหลังแน่เนาะ
ๆเออไว้ข้างหลังแล้ว
โอ้เนี่ยอันพ่อใหญ่นั่นน่ะ
ใช้
นี่
อัน ที่ลายนี่บ่
แม่น
<laughs> ลูกเมียก็บ่มีเนาะ เฮ็ดทานสู้ดีเนาะเราน่ะ
โดย
โสดก็แบบโสดแบบสู้ชีวิตดีเนาะ
โสดสู่ชีวิตดีได้ยอมรับอยู่
เออ อันนี้ต้องถอยหลังลงบ่นี่นะ
แม่น
อ๋อมีแต่ต่อนี่เนาะ
โอ้ เราไปง่ายครับ
อืม
ชมว่าอันเราโอ้ นักแก่ไม่ได้นะ จะเบิ่งโน่นเฮือนรถแล้วนะ
แบบใช้เลนเลยเนาะ
อ๋อ ยาวเงือกอยู่
อ่ามาถอยมาบาทนี่ พอโท อาชีพเก่าข่อยได้นี่กะ มันสิเว้ากะ นี่ เฮ็ดทานนี่ อาชีพเก่าได้นี่
อาชีพเก่าป่ะ
โอ้สบายดีเพาะ
สบายดี
โอ้ยเนาะเอาแต่เช้าดีเนาะนี่
คนกุ๊บ
ฮักมาเมื่อกี้นี่ก็เตามันมันแตก
เตาแตกบ่
แตกนำ
เชื่อเขาว่าเขาเว่าอยู่เชื่อว่าบัดนี้
<laughs>
<laughs> บอกว่าตู้เต่ารู้เด้อ มันบ่รู้หรอกเราอะ
ปลอดภัยดิ
ปลอดภัยเราอะบ่เชื่อก่อยได้บ่เจียง
อืม
แต่ไอ้บอกว่าเอาน้ำหมด
<laughs> เจ้าเอาอันดินโพใช่หรือบ่
วันนี้โพเลย
เออโพแล้วเนาะ โอ
นั่นแล้วข่อยบอกอยู่บ่เชื่อข่อย
้ อืมอืมอืม
<laughs> เต่าแตกเด้อว่ะบ่แตกเราอะของแท้เราอะ
โอ้เนาะแน่รอรอกันเนาะ
เฉพาะเตานี่นี่ไล่เท่าไรตู้ควัดขึ้นมานี่
ก็แล้วครับก็แล้วก็
แม่
สี่สิบห้า
เต่าหนึ่งได้สี่สิบห้าซอก
เออ
โอ้
โหดเดี๋ยวนี้ข่อยยังวะ
วายเนาะ
เอาแต่แต่เรามันไม่หมด
เออ
เราเราพอ
อ๋อ
ไม่หมดห้าสิบคนแล้วไม่หมด
โอ
ตัวใหญ่กว่าห้มู
ทำไมเบิดนะห้าสิบพูน่ะ
เอาสนอมมาเอาน้ำซอยกันบาดนี่ พ่อพ่อพ่อ
ไว้ลงดูได้น่ะ
เอามันบ่คาบ่
บ่ค้าได้
ข้าบอลพอพัน
โพด
ไม่ยอมข้าขึ้นนี่แหละ
โอ้บ่ไรเนาะเอาลงน้ำเลย <laughs> บ่
<laughs> แนวนี้ได้
พูดล้อสุเฮอนี่ โอ้ย โอ้
เอาไว้เทิงแบบข้านหิวขึ้น
อ่า
โอ้บ่กันยำคาแน่เนาะ
ข่อยได้กล้ามหลายเทื่อแล้วข่อย
เอาแม่เอาแม่ชำคันอยากได้กล้าม
อืม
แบบนี้บ่
ชี้ดูแล้วมา
เอานั่นนั่นนั่น
มามาสะไปไปมาเบิ่งใกล้ๆมา
เออลองมึงดู อืม
สะพลเรายังผู้น้อยอยู่เนาะ แล้วก็เนาะยอมรับพี่น้องสะพลนี่ก็
นี่ประตูเราเฮ็ดบานนี้ตู้
แต่เช้าพุ่นบ่น้องนี่ก็
คือบ่ช่องสามทางได้บ่สามทาง เอาความขึ้นได้บ่สามหน่วย
ตามทางบัดเอาไปบัด มันบ่มีหม่องถอกลงคือเก่าอีก
หน่วยนี่ก็ป้าหัน เอาแกมาช่องแกไปเลย
อืมจะแล้วเป็นเที่ยวใช่แล้วไล่ดอก แล้วอยู่ดอก โอ้
นี่
โอ้โอ้
<laughs> เออประตูเจ้าจะทางตัวนี้
โน่ โอ้
เออ
โอ้นี่คักโลนี่
พระนำก่อน
ป่านซาน้ำน้ำ
อืม
เอาเอาให้ขี้ต้ม
อืม กี่ต้มเกาบ่
บ่เอานะขี้ต้มนี่มันสินะ
อืม
เอาน้ำดิ
เอาน้ำนะ
กระพูนี่ก็บ่เป็นธรรมดาเด้นี่เนาะ อึ๊บ
รถก่อนเฮาย่านอาบน้ำนะ
เออ
เดี๋ยวเมื่อเจ้าก็ได้อาบอีกอยู่ดอก
โอ้เราเห็นคักเนาะประตูเนาะ โอ้
อืม
โอ้ เดือดเนาะ
บ่ข่อยบ่ได้สอนหยังบ่เสียงไง สอนเรานี่ได้เสื้อเรานี่เด้ เราบ่ค่อยใส่เด้
เราฮ้อนเนาะ
อาบน้ำบ่ประตู
อาบเลยแล้ว
น้ำก็ใส่ครับช้ำเนาะ
หอยยันหอยยันมีหอยยันมีแต่หอยคันนะ
อืม
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
เอาหักกับเครื่องแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ไกลแล้วไกลแล้ว
บัดเราเฮ็ดช่องตัวหนึงนี่บ่แพ้แล้วบ่จัก
สองลุ่มหนึ่งว่าประตูนี่ โอ้ไกลแล้วเอาเขาชูชะจะพ้น เอ้ยเอ้ย เออ
เออ
ยังนะ
แตกแล้วทั้งนั้นหักแล้ว
ยังอันนั้น หูหักเลย
โอ
หูหลุดจ้ำ
้
บ่ได้รุดแล้วหักอะไรนะ
หักเลยบ่
หักรุดด้วยแล้วอืม้
เอ ยเนาะหาม
ตายกำลังบอกว่าอันนี้อยู่
กำลังมาสิแข่งแล้วบ่
เป็นยังไงฉบับอีกหนึ่งตัวหนึ่งได้บาทนี่
บ่ทันนั่นแล้วบัดนี้
เนาะ โอ้เต็มเลย
เรียบร้อยเลยบ่เสียง
เนาะ เรื่องนี่โอ้
ใช่ของเจ้านะ
ย โอ้ย
สองต่อหนึ่งยังไม่ได้แพ้เราจังนี่
ของตัวหนึ่งมันชูแล้วนี่
เดี๋ยวว่าทางแสดงน้อยก็ยังบ่เต็มเลยยัก
เอา
บ่เสียงมึงเนี่ย
เร็วเลย
พอแล้วพอแล้วทางทางทั้งหน้าพอแล้วมันสิเพื่อจะค่อย
เรียบร้อยเลย เบิ่งเจ้านะ
ยังเลยมึงนี่
ผู้ใดจับของเราจังนี้
โอ้ ได้
จั่วแล้วได้เพิ่มเรียบร้อยเมื่อกี้นี่บ่จัก
พอแล้ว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 ทางหน้านะ
บ่ตัวเพิ่มเรียบร้อยขึ้นนี่บ่
บ่แม่นหยังดอกมันสิเพื่อใช่ค่อย
อะไรแล้วเนาะเฮากะ
ได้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 
น้ำก็งามซ้ำตะกี้
เออ
คักเดี๋ยวนี้
เอาเอาเดี๋ยวตัวนี้แถมไปน้ำมา เอา
บอกขอยันเราเพิ่มพลังกินนี่กินน้ำร้อยกินแห้งชับ้
โอ
ใส่อยู่กุ่นกุ่นอยู่
หักโดนี่พี่น้อง เดี๋ยวหาอันเอ็มร้อยมันพกเพิ่มพลังมาให้เราก่อน
เออเดี๋ยว
กินแล้วกินแล้ว
เนาะ
เออเรากินแล้วเมื่อกี้นี่เราจังไว้นะ
กินแล้วกิน
กินอีก
โอ้
เฮ้ย โอ้เอาพี่น้องเนาะซอยกัน
เลย
อ่า มันก็สู้เรานี่แหละพี่น้องเนาะ เฮ็ดบาทนี่ เข้าใจ เฮ็ด เพื่อนมาทิพ
เอาเอาน้ำก่อน
โอ้เอาเอาไปดูขอบใจละลาย ปู โอ้ มึงเด้อจับดีๆเด้อนุ่นมื่นเด้อลูกเด้อ โอ้ ถือว่าแบบธรรมชาติเนาะ
แม่น
มื้อนี้นี่เจาะน้ำของทางประตูนี่สิประมาณ เจ็ดถึงแปดโมงแลง
พูดแล้วแปลว่า
เผลอๆนี่อาจจะมื้ออื่น
เร็วนะ บอกที่เลย
เอาเถอะเบิ่งเด้อบ่เชื่อใคร ตอนนี้มันก็บ่ายสองโมงเลย
เออ
หาก็ได้ห้าหกเจ็ดเมตร
เออเกิดยอดสามสิบสิ
ช่างว่าแท้ประตู
เอาฟังเบิ้งฟังเบิ้ง
เออ เพราะเต็มที่นั่นถ้าว่าได้ก็ประมาณเจ็ดแปดโมงแลง
แล้วแต่เพิ่นถ้าว่าเพิ่นสะดวก
อืม
เท่าไหร่บ่ยากนะข่อยน่ะ อ่า
แต่ว่าหากกันถ้าว่าบ่แล้วเพิ่นน่ะสินอนอยู่นี่เลย
แม่น
เพิ่นเฮ็ดให้จนแล้วบ่ได้อยู่นี่นะเลิกอยู่ดอกเจ้ามื้อนี้นะ
เลิกเติบอยู่
เออ
แล้วข่อยจะว่าเอาแม่กระไส้ข่อยมาน่ะ
โอ้ รถจักรลุยมาเลยมื้อนี้เนาะ
อ่าเพราะว่าสิแล้วยันหมู่คู่เข้า
เออ
อ่าจะไปเรียกทางอื่นนำแน่นะก็เลย
แม่นนะ
อ่ารถจักรมา
เพราะอย่างไรมันก็มืดอยู่แล้วนี่นะ
แม่นแม่น
พอเจ้าน้ำนี่
แม่น
เนาะเอาเอา
เอ้พ่อนี่มียังไงนี่
ยังตัวนิ้วว่าอย่าบายบายเด้
ฮะ ของเพิ่นบ่ได้ย้านคุมื้อนี่
ฮะ บริยานบ่
ปัจจุบันนี่บ่ได้ย้านเพิ่นมีจักรสิติงแล้ว
ชื่อ เออบ่ต้องอันนี่เนาะ
โอ้ยอย่าไปย้านก็ได้ถามนะ
จักจิติงใช่เลย
จ้าบ่ได้ให้ตีนจังซี่
บ่นรกกินได้นี่ก็เจ้าก็ เออ
บ่หยอกพี่น้องเลย
เอาอ่ะเด้อคอยเด้อน้องๆเด้อ โอ
โอ้ยอยู่ห้องผู้ดีบัดนี้ห้องน้ำบ่เที่ยงเลย
้ ใช่
ขอเข้าห้องน้ำก่อนได้บัดนี้เด้อ นี่แหละ
แม่แท้นี่เนาะในป่านี่
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้
อ่า
อ หาเข้าห้องน้ำก่อนบาดนี้
โดยโดยเอาสักคอยก็สิคือกันนั่นแหละสะเนาะ
โอเคโอเค
โดยโดยเอาเนาะ
สบายดี พี่น้องสบายดี
ปู
เหมาะแล้วมื้อนี้
เอา อืมเหมาะเหมาะพอดีนี่พี่น้องอยู่ป่าอยู่ดง เอานั่นแหละนะพี่น้องเนาะ อ่าก็ข่าวดีทั้งสเตลเนาะมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อ่าติดตามเบิ่งน้ำกันว่าสิ อ่าได้สำใดเรากับพี่น้องเนาะ อ้าวนี่แหละพี่น้องว่า อ่าช่วงเช้าๆนี่ก็ว่า อ่าจะเกิดเรื่องมาทางไรพี่น้องเนาะกับทางสาวแตว อ่าแต่ว่าจะเราบ่ขอเคยพูดพี่น้องเอ้ยมันก็เกิดในสภาพจิตใจนั่นเนาะเนาะ อ่าแต่ว่ามันเป็นมาจังใดก็ พี่น้องอาจจะได้ฮู้นำกันพี่น้องเอ้ย อ่าอาจเกี่ยวกับเรื่องราว เนาะ อ่าบ่เชียงนี่บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยทางทีมงานบอกเนาะพี่น้องเนาะคร่าวๆอ่าเป็นมาจังใดก็ติดตามให้กำลังใจเราพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่ว่าคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ยทางพ่อน้องเปียวก็สิได้ อ่าลำลาพี่น้องไปอีกคือเก่าคือเริ่มเป็นเวลาประมาณบ่าย อ่าสองโมงเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขกายสุขใจได้พี่น้องเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ พ่อน้องเปียวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ผิดบ่ถึกพี่น้องเอ้ย เมื่อยเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตักน้ำกินอีกกะ เอาเนาะไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี